สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอ๋นค่ะ แอนแอนค่ะ ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอ๋นพามาดู Next Gen Wildtrak ค่ะ ขับสี่เลยนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาตัวรถที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สวยมากๆเลยมาดูว่าแต่งอะไรบ้างค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า วี หก Raptor เลยค่ะ แล้วก็สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆเลยนะคะ โลโก้ของเขาเป็นรูปม้าสีแดงค่ะ และกันชนด้านหน้าเป็นยี่ห้อ Hamer นั่นเองค่ะ สวยมากๆเลย คันนี้ยกถึง สอง นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไซส์ซุ้มล้อนะคะ อยู่ที่ หก นิ้วแบบหมุดนะคะ สีดำด้านค่ะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ Offset ลบ สี่สิบสี่ เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ยอดฮิตจริงๆนะคะ และบันไดข้างเป็นของ Hamer ค่ะ ใส่ครอบรอบคันนะคะ ซันรูฟด้านบนนะคะ เป็นแบบมีไฟสวยมากๆเลยของ Hamer ค่ะ และสติกเกอร์นะคะ รอบคันสวยมากๆ roll bar ด้านท้ายนะคะ เป็นของออฟโรดนั่นเองนะคะ สวยมากๆ มีตะแกรงด้านบนด้วยนะคะ ครอบไฟท้ายค่ะ เสริมหล่อค่ะ แล้วก็ กันชนท้ายนะคะ เป็นของ Hamer เหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว รุ่นนี้ขับสี่นะคะ และสีบรอนซ์เงินแต่งขึ้นมากๆนะคะ สีบรอนซ์เงินตัดกันกับสีดำนะคะ ซึ่งเข้ากันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากแต่งแบบนี้นะคะ หรือรุ่นอื่นๆก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะคะ ติดต่อแอดเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ